กราบสวัสดีค่ะ พบกับเมโลดี้นะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford พระนครมอเตอร์ สาขารังสิตค่ะ และตอนนี้นะคะเมย์อยู่กับเจ้า Ford Next Gen Ranger Wildtrak โฟร์ Wheel นะคะ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดเลยนะคะ ค่าตัวเขาอยู่เพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ และสีที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือสี popular ขายดีของเราเลยนะคะ สีเอกลักษณ์ของ Ford กับ Luxury Yellow นะคะ ถ้าใครอยากได้สีนี้ก็คือเพิ่มส่วนต่างค่าสีจากตัวรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูฟังก์ชันทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ว่าคันนี้ Ford ให้อะไรกับลูกค้ามาบ้างค่ะ เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ ที่เห็นด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ก็คือตัวโคมไฟตัวใหม่ของ Ford เลยนะคะ ที่ดีไซน์ออกแบบมาให้มีเอกลักษณ์โฉบเฉี่ยวเฉพาะตัวเลยนะคะ เป็นไฟแบบรูปตัว E แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญโคมไฟนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ด้วย Matrix แอล อี ดี คืออะไร คือการที่ไฟสามารถปรับองศาได้อัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงได้อัตโนมัติ และที่สำคัญนะคะ เขาจะหมุนตามแรงหน่วงของพวงมาลัยเวลาที่เราเข้าโค้งได้ด้วยค่ะ นี่นะคะคือชิ้นแรกที่ Ford ให้มา ชิ้นที่สองคือตัวกระจังหน้าค่ะ เป็นดีไซน์สีกราไฟต์แบบยาวมาด้านนี้เลยนะคะ ก็คือให้ความรู้สึกของความแข็งแรงแล้วก็ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ Ford เนี่ย สามารถเอาไปใส่ตัวอุปกรณ์ตกแต่งได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ และนี่ตรงกลางก็คือโลโก้ Ford สีน้ำเงินพร้อมกับกล้องจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ ที่เป็น สามร้อยหกสิบ องศามีตั้งแต่รุ่น Wildtrak โฟร์ Wheel ขึ้นไปเลย อันนี้ก็จะทำให้เราเห็นมุมมองทัศนคติ top view ของรถว่าเราขับไปอยู่ในพื้นถนนแบบไหนให้เรามีความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ และเซ็นเซอร์รอบคันเราก็ยังคงให้ลูกค้ามาเหมือนเดิมนะคะ เท่านั้นยังไม่พอไฟตัดหมอกก็ยังคงจัดมาให้ด้วยนะคะ และนี่คือด้านหน้าทั้งหมดของ Ford ค่ะ กันชน กระจังหน้าแล้วก็ตัวฝากระโปรงเท่ๆแบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวเมโลดี้จะพาไปดูด้านข้างต่อนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ด้านข้างสำหรับรุ่นนี้ให้มากับคิ้วล้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นคิ้วล้อจากโรงงานเลยนะตัวเอง ก็คือได้ถึง สาม นิ้วนะคะ รับแมทเข้ากับแม็กยางได้อย่างพอดีเลย กำลังลงตัวนะน้องเมย์ว่า ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด เลย แล้วปีกนกก็คือให้มาใหญ่แล้วก็ดูแข็งแรงมากกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกเลยว่าเป็นดีไซน์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นจุดขายของ Ford เลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนี่ค่ะ สังเกตยังไงว่าเป็นตัวขับสี่มีคำว่า Bi-Turbo อยู่ด้านข้างแก้มตรงนี้เขาก็เปลี่ยนโฉมให้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบ มีจุดสังเกตได้ง่าย ๆว่า อันนี้เป็นตัวขับ สอง หรือตัวขับ สี่ ค่ะ และนี่อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ไฟหูกระจกที่มาพร้อมกับการให้แสงสว่างในเวลากลางคืนได้อย่างแจ่มว้าวมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องเนาะที่เราซ่อนเข้ามาในตัวกระจกด้วยนะคะ นี่อันนี้จุดสังเกตเล็กๆน้อยๆน้องเมย์ชอบงาน detail มาก ที่เห็นตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับ ที่เตือนเวลาจุดอับสัญญาณเนาะก็คือเวลาที่เราขับขี่ไปบนท้องถนนนะเราอาจจะมองไม่เห็นว่ามีรถ ดันมาข้างหลัง อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าขับขี่ได้สนุกแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แชนและนี่นะคะก็คือกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ คือเจ้ากุญแจชาญฉลาดคันนี้นะคะ สามารถเปิดรถได้โดยแค่เราแตะสัมผัสอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เเขาเรียกว่าไม่ต้องไขรถเลย กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้สามารถใช้งานได้เลย ดีไซน์ภายในนะคะจะเป็นทรงแบบสีดำตัดกับสีส้มเลยนะคะ จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่นของ Wildtrak เท่านั้นเลย และปุ่มตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มโหมดการขับขี่ค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวน้องเมย์จะทำคลิปการเจาะลึกการขับขี่ โฟร์ wheel ไว้ให้ทุกคนด้วยเนาะ จอด้านนี้นะคะจะเป็นจอแบบ สิบสอง นิ้ว ขยายใหญ่เหมือนแท็บเล็ตขึ้นมาแปะไว้บนตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะช่วยให้เรา กับระบบ Ford Pass ด้วย Ford Pass คืออะไร Ford Pass คือการเชื่อมโยงรถกับมือถือ ให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการกดสตาร์ทรถจากมือถือได้ แล้วก็สามารถเขาเรียกว่า จองคิวการเข้าศูนย์บริการจากเจ้า Ford Pass ตัวนี้ได้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ก็คือจะให้ความรู้สึกแบบทรงสปอร์ต แล้วก็ปุ่มการใช้งานแต่ละจุดใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ด้านซ้ายจะเป็น Cruise เอ่อ Cruise Control นะคะ การล็อกความเร็ว แล้วก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ด้านขวาจะเป็นการเขาเรียกว่ารับสายวางสายหรือกดเซตระบบต่างๆค่ะ